สวัสดีครับเพื่อนๆ มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงงานสายวัฒนานะครับเป็นโรงงานตีมีดตีพร้านะครับโรงงานทำเหล็กนะครับ แล้วก็รับงานสั่งทำเกี่ยวกับมีดพร้าทุกชนิดเลยนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นสินค้าจากแหนบรถไฟอีกแล้วนะครับ ก็ จาก 2-3 คลิปที่ผมเคย นำมีดเลหวังนะครับเลหวังแหนบรถไฟแล้วก็อีโต้แหนบรถไฟนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับก็มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีอีกแล้วนะครับ วันนี้คิดว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะครับวันนี้สินค้าแหนบรถไฟก็คือ อีโต้หลังโค้งนะครับ อีโต้หลังโค้งหรือว่าอีโต้คมโค้งนะครับ ซึ่งเป็นมีดสำหรับใช้งานหนักนะครับฟันกอไม้ไผ่ ไม้ขนาดใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีคมนะครับมีลักษณะของรูปทรงที่โค้งนะครับเหมาะสำหรับในการฟันไม้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูสินค้าในโรงงานกันเลยครับไปเลยครับ
ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในโรงงานนะครับสายวัฒนานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูมีดอีโต้นะครับ อีโต้คมโค้งอีโต้หลังโค้งนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างล่างครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับในกล่องนี้นะครับ มีอยู่หลายลังเลยนะครับ100 กว่าเล่มนะครับ เยอะอาจจะเยอะถึง 200-300 เล่มเลยนะครับชุดนี้ครับ นี่ครับ อีโต้หลังโค้งนะครับหรือว่าอีโต้คมโค้งนะครับ ทำจากแหนบรถไฟนะครับ สันหนาอยู่ประมาณ8 มิล 9 มิลเลยนะครับ เป็นงานตีร้อนตีมือนี่เลยนะครับ ความยาวของตัวมีดนะครับอยู่ที่ 12.5 ถึง 13 นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับยาวสุดนะครับอยู่ที่ 13 นิ้วนะครับสั้นสุดก็ประมาณ 12.5 นะครับส่วนคมนะครับ ความกว้างนะครับ ในความกว้างนะครับของ มีดนะครับอยู่ที่3 นิ้วเลยนะครับ3 นิ้วนะครับด้ามก็เป็นด้ามยาวครับประมาณ7 นิ้วนะครับด้ามนะครับ ด้าม8 นิ้วนะครับ เนี่ยครับ อีโต้หลังโค้งหรืออีโต้คมโค้งครับเวลาเราใช้งานนะครับเวลาเราฟันนะครับความโค้งนะครับของ ใบมีดนะครับมันจะไปเข้ารัดกับ ลำต้นของต้นไม้นะครับของลำไม้นะครับ ทำให้ จังหวะการเข้าฟันเนื้อไม้เนี่ย จะเข้าดีนะครับเข้าดีกว่ามีด หลังตรงนะครับ เนี่ยครับก็หาดูได้ยากนะครับมีดประมาณนี้นะครับ น้อยคนที่ว่าจะตีแล้วนะครับคมโค้งครับนี่เป็นงานชุดเก่านะครับ เป็นงานค้างสต็อกนะครับ เนี่ยครับ สันก็ค่อนข้างจะตรงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมี เอียงเอียงนิดๆบิดบิดเบี้ยวๆนิดๆหน่อยๆครับไม่มากครับไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่ครับก็สวยอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเล่มนี้ครับ แหมมันจับแล้วมันกระชับมือจริงๆนะครับ เนี่ยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับราคาอยู่ที่450 บาทนะครับ เหล็กแหนบรถไฟนะครับ สันหนาๆนะครับ450 บาทนะครับ เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อีโต้คมโค้งหรืออีโต้หลังโค้งเนี่ยครับ ทำจากแหนบรถไฟนะครับ นี่เลยครับ450 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็แอด ID Line มาได้นะครับ KUMNUNMOO นะครับกำนันหมูนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0869192323 นะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง มีดเดินป่ามีดการเกษตรให้กระผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ